นี้มีรถขับไหมอ่ะ
เปล่าวะ มีมีมี บี เอ็ม อ่ะ ไปดูเปล่า
อยากไปดูไปดูอ่ะ
ตามมาสิตัวเอง นี่ไง บี เอ็ม เอ็กซ์ ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมสมมติว่าวันนี้ก็อยู่กับเกม GTAV ฮะ วันนี้อยู่ในตัวละครผู้หญิงอะนะอืม วันนี้เราจะมาแกล้งเป็นผู้หญิงกันนะฮะเอ่อทำเป็นเดินเดินล่อให้ผู้ชายมาจีบเงี้ย <laughs> แล้วเราก็จะเปิดเปิดด้วยเสียงผู้ชาย <laughs> แต่มันจะมีคนมาจีบหรือเปล่าเด อยู่อยู่มันเอ่ออันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ boxing เซิร์ฟเนื้อเซิร์ฟต่อยเป็นเซิร์ฟต่อยเลย ไม่ มันจะมีไหมเนาะ ไอ้บนนั้นก็อะไรนะเมาอะไรเมาเก๋าหรือเปล่าหืม ดูสไตล์การแต่งตัวซะก่อนโอ้โห แต่งตัวมาแบบยั่วสุดๆเลยนะเนี่ย นี่ก็ยั่วสุดๆแล้วเนาะ ขออันนี้แต่งตัวเท่ว่ะ ชุดแดงเนี่ย เอา ต่อยเฉยต่อยเฉยเราต้องเอาคืนครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แสดงแสดงโอ้โหแม่
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยโอ้ยนี่มาต่อยเก่งจังวะโอ้โอ้ต่อยกูไม่หยุดเลยเนาะ โอ้มึงเห็นกูเป็นหญิงหรือไม่เนี่ยเนาะโอ้ อืมสองท้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยหลบก็ไม่ได้เนาะ เออไอ้เหี้ยกูหลบแล้วอะ ไม่ได้อะ โอ้โหต่อยกู
ฮัลโหลครับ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 
อืม อืมถีบถีบไข่ไปทีนึงหลบครับโป๊ะ โป๊ะเฮ้ยมันหลบได้เอื้อน็อก เอามันจะเอาอีกเหรอ ไม่เอาครับไม่เอา ต่อยสู้ไม่ได้ครับ มันจะเอานะครับมันจะเอาแต่เราไม่ต่อยกับมันครับ ใครไปต่อยกับมึงวะ ต่อยแกชิบหาย จงชุนกูยับเลย ถ้ากูทำจมูกมาจมูกกูนี่น่าจะเบี้ยวแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ
โห เสียงน่ารักเชียว
สโนว์เบลลิชน่ะ พอดีป่ะป๊า
ผมชอบเพลงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยแม่ง
โอ้เสียงโคตรน่ารำคาญเลยครับน้องๆอะไรกันเนี่ย
ครับได้ยินผมไหมอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนึกว่าจะติดเหยื่อกู มันยากจังวะ ฮะ เราต้องทำเป็นเดินชนเดินทิ้งผ้าผ้าอันนี้ผ้าเช็ดหน้าเหรอหึ แล้วเก็บมาให้แล้วคุยกันน่ะฮะ ทำไมมันยากขนาดนี้วะฮะอืม เราก็ต้องทิ้งผ้าเช็ดหน้า เออโหต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ
ไม่ครับ ไม่ครับ
ว่าไงครับ
ครับว่าไงครับ
ว่าไงครับ
อ้าวเห็นพี่เดินตามมีอะไรหรือเปล่าโถ
ไม่ ผมเดินตรงนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อพี่เดินบนหาอะไรเนี่ย
ไม่ครับเดินเล่นครับ
หาหมัดไหมหาหมัดทั้งหมัดไหมหยอกหยอก
โอ้โหมันไม่คิดจะตกใจเลยเหรออืมกูมันก็ต้องแอบสตันบ้างแหละ
คุณ
ว่าไงคะ
ทำอะไรอะ
<laughs> ตากค่ะ ยืนยืนตากลมเฉย
เหงาไหม
ๆเหงาสุดๆอ่ะ
เหงาขนาดไหน
เหงาขนาดต้องแบบหาคนยืนข้างอยู่เนี่ย
เจอบ้างหรือยัง
ก็ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ
เราเป็นจริงหรือเราแกล้งเอาดี
เป็นไรครับ
ๆคือแกล้งแกล้งแกล้งคนเหรอหรือว่าเป็นจริง
เอาผมแกล้งคนเฉยๆ
อ๋อโอเค
แฮวได้ <laughs> ไม่แฮวได้ อย่าไปบอกใครนะ
ครับครับ
ขอบคุณครับ ข้ามมาจากกำแพงเลยไหมตอนแรกกูเห็นเดินยืนอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
พี่ชาย พี่ชายหัวชมพูอ่ะนี่เนี่ย
เอาอะไรเนี่ยรู้ได้ไงเนี่ย
เอาพี่สาวก็ได้ พี่สาว พี่ชาย
ว่าไงครับ
พี่ชายพี่ชายรู้ป่าวว่ามันใส่หางไงอะ
อะไรนะครับ
หางหางอะ
ฮะ
หางอะหาง
หันเลยเหรอ หาง
มันใส่ยังไงอะใช่หาง
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อโอเคครับ พี่ชาย
เฮียมันก็เรียกกูผู้ชายโอ้โหกูแต่งหญิงมาขนาดนี้เรียกกูพี่ชาย ใครบอกมึงเนี่ยโอ้ อะไรวะ เรียกเขาเหรอตัวเอง
ใช่ใช่ ต่อยเปล่า
ฮะ
ไม่ไม่ต่อยต่อยกันไหม
โอ้ชวนกูต่อยบ้าเปล่า
อ้าวเงียบช่างมัน
<laughs> ดูตัวมาจีบแล้ว แต่ให้มาแดกชวนกูต่อยเฉย <laughs> โอ้โหไอหมอนี่มันไล่
อยู่ไหมเอ่ย
ว่าไงคะ
โอ้โห
<laughs>
ไปดีกว่า เป็นไรฮะ เป็นไรฮะ
เครียดเมนไม่มา
อ๋อ คือนี่มุคือมึงวางกับดักไว้ใช่ไหม
<laughs> ฮะ อย่างชอบเลย ติดติดเหยื่อป่ะติดเหยื่อป่ะ เหยื่อติดอ่ะ <laughs> ติดเหยื่อ หาว่ะ วิ่งแนวเลย เฮ้ย ว่าไงคะ
อ๋อ เออ ชื่ออะไรครับ
มี มีมีเลยจ้ะพ่อหนุ่ม
ชื่ออะไรครับ
รถซี่จ้า
อ๋อ
มีอะไรเปล่า
คุณลูซี่มีแฟนยังครับ
เอามีกี่คนเนี่ยมีหลายคนแล้วอ่ะ หนุ่มๆตามจีบเราเยอะอะแต่เราเล่นตัว
พอดีว่า พอดีว่าเพื่อนผมให้ผมมาชงให้
ไอ้เพื่อนผมแหมกูเห็นมึงวิ่งมาคนเดียวไอ้เวน ใช่เหรอ
อืมแต่ว่าเขาว่าไปไหนไม่รู้
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
ครับผม
<laughs> ออกไงเพื่อนผมให้มาชงไง วิ่งแก้เขินไอ้เว้ย พ่อหนุ่มแพ้ต้องมาเป็นผัวเรานะ เออ ได้ยินเปล่า เงียบไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าตอบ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 อืมโอ้ยโอ้ยแม่งติดเฉยอย่างชูกูติดเฉยอ่ะโหครั้งแรกเลยนะเนี่ย อืมอืม ไม่ได้สวนไม่ได้สวน อย่าลืมนะพ่อหนุ่ม <laughs> อย่างเงียบดิ <laughs> อย่างเงียบสิตัวเอง เอ้ย อย่างเงียบสิตัวเองอย่างเงียบสิ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ <laughs> อืมโอ้ย
มาเป็นเมียผมเถอะ
พ่อหนุ่มอะต้องมาเป็นผัวเราอืมอืม
ได้ได้
<laughs> โอ้โห นิ่มว่ะ
ผมตายอีกแล้ว
แพ้อำนาจเมียอุ้ย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
แพ้อำนาจเมียไง
<laughs>
แล้วชื่อลูซี่อ่ะตัวเองชื่ออะไร
ชื่อตุ๊ดซี่
โอ้โหไอชื่อน่ากินเชียว เขาพูดเลยปะตัวเองอ่ะเขาพูดเลยปะ
น่าสิ จ้า
<laughs> วิ ไอ้นี่หมัดหมัดแรกความรักหรือเปล่าฮะ
นี้มีรถขับไหมอ่ะ
มีมีมีบีเอ็มอ่ะ ไปดูเปล่า
อยากไปดูไปดูอ่ะ
ตามมาสิตัวเอง นี่ไง บี เอ็ม เอ็กซ์
โคตรเท่
<laughs> สองประตูนะ
ใช้ประตู
<laughs> ถอดถอดออกมันมันไม่เฟี้ยว
เทโพด
ไปไงยกล้อได้ด้วย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าอืม แม่งหาคนจีบยากว่ะจริงๆ โอ้โห การปิดคลิปที่แม่งโคตรเอา ปั่นจักรยานปิดคลิปเขาน้องๆ ไม่โคตรเฟียสอ่ะ แม่งเอาจัดอ่ะ ล้มจนเข่าถลอกหมดแล้วเนี่ย อย่าลืมกด LIKE กด Share กด Subscribe ผมด้วยเด้อ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ดีกว่าครับ ขอตีลังกาอีกสักทีหนึ่งโอ้ โห บาย